เจาะหยุดได้ไหม ทั้งฉันทั้งหมาเนี่ยเวียนหัวไปหมดแล้ว
<laughs> มาลีด้วยเหรอ
เออเดินทำไมเดินอยู่ได้
เอ้าดื่มเครื่องดื่มชูกำลังมันก็ต้องใช้กำลังสิครับพี่นา
แล้วเธอจะดื่มทำไมเธอนั่งเฉยๆแล้วก็มีแรงไม่ต้องดื่มหรอก
นั่นน่ะสิครับหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะดื่มไปต้องออกกำลังไหมหรือว่าดื่มไปในนี้มันมีอะไรถึงให้กำลังกับท่าน นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับน้ำดื่มที่รสชาติมัน หวานๆเฟื่อนๆแบบนี้มันมีอะไรในนี้
Did you know
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
เครื่องดื่มชูกำลังส่วนใหญ่มีคาเฟอีนเป็นส่วนผสมหลักครับ ซึ่งพบได้ในชากาแฟ มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางครับ นอกจากนั้นยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกได้แก่น้ำตาลกลูโคส สารทอรีน สารกัวรานา ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า อย่างไรก็ดีเครื่องดื่มชนิดนี้อาจช่วยลดอาการอ่อนเพลียได้บ้างแต่ก็ควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ เนื่องจากสิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นหลักๆได้แก่คาเฟอีน ซึ่งหากได้รับคาเฟอีนมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการใจสั่นกระสับกระส่ายหรือปวดศีรษะได้ และยังต้องพิจารณาถึงปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มด้วยนะครับเพราะหากได้รับมากเกินไปก็จะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานและน้ำหนักตัวเพิ่ม ทั้งนี้การดื่มเครื่องดื่มชูกำลังที่อาจเป็นอันตรายก็คือการนำไปผสมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เพราะหลายคนเข้าใจว่าจะทำให้ไม่มีอาการเมาค้างแต่ความจริงแล้วนะครับการทำเช่นนั้นยิ่งทำให้ผู้ดื่มนั้นเมามากขึ้นกว่าปกติเสียอีกเนื่องจากเครื่องดื่มชูกำลังมีคาเฟอีนซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นให้ตื่นตัว ทำให้ไปบดบังอาการเมา ทำให้ดื่มได้มากขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษต่อร่างกายได้ ห้ามดื่มกันสองขวดหรือกันทุกครั้งนะครับ และนี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับรักษาสุขภาพคุณให้ดีครับดื่มให้พอประมาณอะไรที่มากเกินไปไม่ดีเสมอนะครับ <laughs> YouTube อีเมลมีจดหมายมา Facebook ก็มีใช่ไหมพี่เคนนะ พี่มองกล้องสิผมรู้นะว่าพี่ไม่ได้แต่งหน้าและพี่ดูหน้าจืดใช่ไหม <laughs> อย่านะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ